สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ามาเจอกันตอนเย็นๆนะฮะ ของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับอ่ะมีคลิปมาฝากนะ สมมติว่าถ้าเราเขียนตัวเลข ลงไปนะเริ่มจากหลักหน่วยนะ เลขเก้าตัวนะลงไปในช่องแต่ละช่องช่องละสามตัว ลงไปทั้งหมดเก้าช่องเป็นยี่สิบเจ็ดตัวเลขทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวอยู่ในช่องเก้าช่องเราจะจับได้ไหมว่าจะจับช่องไหนช่องไหน นะครับผมเลขยี่สิบเจ็ดตัวนะ คงจะยากในการจับนะแต่ผมมีเครื่องมือมาให้จับนะ เดี๋ยวจะใช้เครื่องมือ มิสเตอร์วายเนี่ยเข้าไปจับนะครับผม หลายเวอร์ชันนะอ่ะตามดูเลยไม่เสียเวลา ครับผม ลมแรงจัดนะ อ่ะเปิดขึ้นมาอ่าเห็นกันหรือยังเอ้าลมพัด ลมพัดลมพัดลมพัดเดี๋ยว เคลื่อนเข้ามาหน่อย นั่นเห็นกันแล้วเห็นกันแล้วอ่าเดี๋ยวจะจับให้ดูนะว่าจะจับได้ไหม จับแบบไหนครับผม อ่าใช้เลขหนึ่งนะ สอนชี้ที่เลขหนึ่งนะเริ่มจากหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ได้สามช่องเต็มพอดี ช่องนี้มาเริ่มสี่ห้าหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไล่ไปทางนี้เลยนะสี่ห้าหกก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าก็ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า เรามา ดูกันที่ว่าจับได้ไหม เลขเยอะขนาดนี้นะฮะ ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารจับปั๊บนะมิสเตอร์วายยืน เราดูตัวเลขที่มันซ้ำกันนะ อ่าสองช่องนี้ซ้ำกันนะจะกลายเป็นเลขวิ่งนะฮะ สี่ห้าหกสามสี่ห้าช้ำซ้ำกันที่สี่กับห้านะ อ่าผมจะเขียนคำว่าวิ่งก็แล้วกันนะวิ่งสี่ห้า ชนกันนะสี่กับห้าอ่าเขียนสี่ห้าไว้ อ่าตัวรับ ตัวรับมันเอาเจ็ดแปดเก้านะรับกับเจ็ดแปดเก้า อ่าหมุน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  อ่าหมุนมาอีกอ่าเรามาเห็นตัวซ้ำกันฮะหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสอง ซ้ำกันที่ตัวไหนหนึ่งกับสองครับนี่นี่หนึ่งสองหนึ่งสองนะสามไม่เอา กระสุนมาเอาหนึ่งสองอ่าตัวรับมัน รับที่ตัวนะครับเจ็ดแปดเก้าเหมือนเดิม อ้าวหมุนอีก หมุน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  อ่าหนึ่งสองสามกับศูนย์หนึ่งสองนะ ตัวที่ชนกันก็คือหนึ่งกับสองอีกนะ ตัวรับอีก เจ็ดแปดเก้า อ่าหมุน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  อ่าพอหมุนมาฝั่งนี้เราจะสังเกตเห็นว่า สี่ห้าหกสามสี่ห้าชนกันนะชนที่สี่กับห้า อ่าตัวรับ เจ็ดแปดเก้า เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม อ่าเข้าเข้าที่ตัวนี้นะ เข้าที่ตัวนี้ หนึ่งสองนี่นะ กับเจ็ดแปดเก้านี่หนึ่งสองกับเจ็ดแปดเก้า มันจะได้ตัวเลขแค่สองช่องเท่านั้นนะสี่ห้ากับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองกับเจ็ดแปดเก้า ถ้าเราจับตัวเลขมันก็คงจะได้แค่สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองแปด สองเก้า อ่ะเลขวิ่งที่ตัวไหนครับหนึ่ง บวก หนึ่งบวกสาม หนึ่ง สี่เจ็ด ศูนย์อ่าเลขวิ่งคือสี่กับเจ็ดนะ อ่าเข้าไหมสี่กับเจ็ด เข้าช่องนี้นะ นี่นะนี่นะมันต้องเข้าช่องใดช่องหนึ่งนะเข้าจริงๆนะครับผม สี่กับเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ได้แค่หกตัวนะ อ่ะเรามาตามงวดต่อไปว่า ทำอย่างเดียวกัน นะ เราหมุนตัวเลขออกมาแล้วมันจะได้ตัวไหนนะอ่าเอา Mister Y ยืนก่อนนะเอาตัวที่ยืนก่อน อ่าเห็นแล้วนะ สี่หนึ่งเจ็ดงวดหนึ่งมีคอนะ ชนกันที่เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะ ชนที่ศูนย์กับหนึ่งนะศูนย์กับหนึ่งมาแรงนะครับผม อ่าตัวรับ อ่าถ้าวิ่งศูนย์กับหนึ่งตัวรับสามสี่ห้า สามสี่ห้าอ่าหมุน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  หมุนมาฝั่งนี้เราจะเห็นว่าสามสี่ห้าเหมือนกันตัวรับ ชนกันที่เจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดนะ เอาละครับเจ็ด เจ็ดกับแปดใช่ไหม ตัวรับก็สามสี่ห้าเหมือนเดิม อ่าหมุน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  หมุนครั้งที่สามแล้วนะ เจ็ดแปดเก้านะชนกัน เจ็ดกับแปดนะนี่นะหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้า สามสี่ห้ายืนนะเป็นตัวรับนะสามสี่ห้า อ่ะเห็นไหมเห็นไหมอาจจะไม่เห็นที่เขียนอ้าวปรับให้เห็นแล้ว อ่านี่นะนี่นะนี่นะ ตัวแรกนะศูนย์หนึ่งนี่นะ ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งตัวรับสามสี่ห้า อ่าหมุนครั้งที่สองทวนนะทวนนะ เจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดชนที่เจ็ดแปดรับกับสามสี่ห้านั่น ครั้งที่สามนะ เจ็ดแปดกับเจ็ดแปดนะนี่เจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดชนพอดีสามสี่ห้าตัวรับ อ่าหมุนครั้งที่สี่ปั๊บ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมชนกันที่ศูนย์หนึ่ง ตัวรับก็คือสามสี่ห้า อ่าพอเราได้ตัวเลขมาอย่างนี้เราลองจับคู่กันนะ ได้กี่ชุดครับผม ได้สิบสองชุด อ้าวเหมือนกันเลยศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดสามสี่ห้าเจ็ดแปดสามสี่ห้า ก็มีแค่สองชุดนี่แหละนะติด ละหมุนได้สี่ครั้งมันชนกันนะ อ่าเราก็จะได้เลขนะตัวนี้นะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า อ่ะเจ็ดแปด เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสามแปดสี่ แปดห้าได้เลขสิบสองชุดเข้านะ ลองไปเปรียบเทียบกับกูรูท่านไหนลองดูนะจะตรงกันไหม อ่าเรามาดูเลขวิ่งเจ็ดบวกสาม อ่า เอาเลขรหัสนะ เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม อ้าวเจ็ดศูนย์สามศูนย์กับสามมาแรงนะ วงกลมศูนย์กับสาม ศูนย์สามป้าบเจ็ดสามแปดสามป้าบเห็นไหม ถ้าสามมามาเจ็ดสามกับแปดสามเอาถ้าศูนย์มา ศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้า อ่าสามมาอีกหนึ่งสามได้เลขได้หกตัวเหมือนกันนะเหมือนชุดที่แล้วนะ หกตัวนะเหมือนชุดที่แล้วชุดที่แล้วก็หกตัวนี่นี่นี่ สี่กับเจ็ดนี่ก็ได้สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะเข้าที่หนึ่งเจ็ดนะเข้าไหมเข้าไหม สี่หนึ่งเจ็ดกอดกันนะตรงนี้เข้าสี่หนึ่งเจ็ดนี่มันกอดกัน ห้าสองเจ็ด กอดกันไหมอ่าห้าสองเจ็ดนะกอดกันดีจัดใส่กันเลย ศูนย์สามกอดกันนะจัดใส่สามตัวไปเลย สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสามอ่าศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์สาม อ่าผมกอดคอให้นะหนึ่งแปดสาม กอดคอกันอีก หนึ่งแปดสาม แปดหนึ่งสามอ้าวมันมาด้วยกันละกอดคอกันนะ เลขกอดคองวดที่แล้วเข้านะครับผม ทำให้ดูอย่างนี้แหละอ่ะ ตัดสินวันที่หนึ่งมีคอครับผม แค่หกหางนะหกชุดหกชุดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสามเจ็ดสามแปดสามมาเม็ดเดียวปู่เยี่ยมให้ไปที่เจ็ดสาม มาเจ็ดสามสามเจ็ดนะ แปดสามสามแปด นะแปดสี่กับเจ็ดสี่ก็มีนะ แต่ให้เป็นตัวรองนะเพราะว่าเลขวิ่งศูนย์กับสาม เอาศูนย์สามสามศูนย์อีกตัวหนึ่งนะแรงแรงแรง หนึ่งสามก็มาได้นะศูนย์สามกับสามศูนย์ อ่ะให้หกชุดนะฮะ ทั้งกลับด้วย อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้นะไว้หยิบลอตเตอรี่กัน อันนี้ทำให้ดูว่าเลขตารางมาเยอะๆแล้ว สามารถจับได้ไหมนะฮะ ถ้าจับได้ก็ สามารถจับจากเลขตาราง แบบนี้แหละครับผม นี่นะนี่นะ จับแบบไหนจับแบบไหนงวดที่แล้วงวดที่แล้วเอาโชว์ให้ดูหน่อยนี่นะนี่นะ เข้าแบบนี้นะฮะอ่างวดนี้จะเข้าแบบเดียวกันหรือเปล่า เจ็ดสามหรือแปดสาม จะเข้าไหมเจ็ดสี่หรือแปดสี่ อำลาพาจากครับผมเลข ตารางจับโดยมิสเตอร์ไวนะฮะจบไปแล้วจบไปแล้ว